ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอลองจังหวัดแพร่ การเผาในพื้นที่การเกษตรไม่ดีอย่างที่คุณคิด ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายอาญา มาตรา 220 ผิดพรบการสาธารณสุข มาตรา 25 อันตรายต่อชีวิต ทำลายดิน การเผาทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตตกต่ำ ทำลายน้ำในดิน ทำลายแมลงศัตรูธรรมชาติ ทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล การเผาอาจใช้เป็นข้อกีดกั้นทางการค้าระหว่างประเทศได้ ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมใจหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอลองนะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่วมกับนะคะเกษตรกรนะคะณบ้านหัวทุ่งนะคะของเราก็คือจะมารณรงค์ในการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรกันนะคะ
เกษตรกรยุคใหม่ร่วมใจหยุดเผาหยุดเผาได้5ดีอากาศดีสุขภาพดีดินดีสิ่งแวดล้อมดีรายได้ดี
เกษตรกรยุคใหม่ร่วมใจหยุดเผาหยุดเผาได้5ดีอากาศดีสุขภาพดีดินดีสิ่งแวดล้อมดีรายได้ดี